ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ตามนะครับถ้าอยู่ที่ร้าน Thunder Auto Garage นะครับพรีเมียมทุกคันแน่นอนและเนี่ยครับคืออาชีพพี่ตีครับ ต้องบอกเลยว่ารถรุ่นนี้นะครับในท้องตลาดถือว่าค่อนข้างมีน้อยนะครับแล้วก็หายากมากๆนะครับเลยครับฟรีน้ำมันครับเต็มถังเลยนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตี Thunder นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Thunder Channel ของเราครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ในช่วงของ สี่ล้อรีวิวครับ เอาละครับ ถ้าเราจะพูดถึงรถกระบะนะครับที่มีความนิยมนะครับ เป็นอันดับต้นๆนะครับของประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีจุดเด่นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ maintenance อะไหล่แล้วก็ศูนย์บริการต่างๆนะครับที่มีอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นกับสำหรับเจ้า TOYOTA HILUX REVO คันนี้ครับ ซึ่งเจ้า TOYOTA HILUX REVO คันนี้ครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นรุ่น สองจุดแปด J Plus นะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัว Minor Change นะครับ ซึ่งตัว Minor Change เนี่ยนะครับจะมีความแตกต่างจากตัวเดิมตรงที่นี่ครับ จุดแรกเลยครับก็คือนี่ครับที่กระจังหน้านะครับจะเป็นสีดำแบบ Piano Black นะครับ มาพร้อมกับคิ้วฝาโปร่งด้านหน้าที่เป็นโครเมียมนะครับ ในส่วนของกันชนในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับก็จะมี พื้นที่สีดำเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะมีนี่ครับในส่วนของรังผึ้งด้านหน้านี่นะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัว สองจุดสี่ นะครับกันชนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำแบบ two-tone นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว สองจุดแปด J Plus เนี่ยนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับนี่ครับสังเกตได้ง่ายแบบนี้ครับประมาณนี้ ถัดมาในส่วนของด้านข้างครับรถคันนี้ครับล้อหน้าเป็นล้อกระทะเดิมอยู่นะครับขนาด สิบหก นิ้วนะครับมาพร้อมกับระบบดิสเบรกด้านหน้านะครับแล้วก็กระจกมองข้างครับนี่ครับก็เป็นลักษณะเป็นโครเมียมนะครับเพิ่มความสวยงามนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับนี่นะฮะแล้วก็ถัดมาครับที่มือเปิดประตูครับก็ให้เป็นแบบโครเมียมเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็คันนี้ครับนี่ครับมาพร้อมกับ คิ้วกันสาดด้านข้างนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับแล้วก็ถัดมาด้านหลังครับตัวตู้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตู้นะครับตู้ทึบนะครับอลูมิเนียมขนาดสองเมตรสิบนะครับแต่ว่าสภาพสวยไม่มีรอยกระแทกใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเหมือนใหม่จริงๆครับแล้วก็ในส่วนของล้อหลังครับก็เป็นล้อกระทะนะครับขนาดสิบสี่นิ้วนะครับจากยี่ห้อ Max นะฮะซึ่งมาพร้อมกับยางมิชลินนะครับ เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยครับก็มีการเสริมแหนบนะครับจากสามมิตรนะครับต้องบอกว่า สามารถที่จะเพิ่มสัมภาระเพิ่มน้ำหนักในการบรรทุกได้เป็นอย่างดีเลยฮะ ถัดมาส่วนของเครื่องยนต์ครับรถคันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด สองจุดแปด ลิตรนะครับ วี เอ็น Turbo นะฮะให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่สามร้อยสี่สิบสามนิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับระบบเกียร์แมนนวลนะครับห้าสปีด นะครับถัดมาในส่วนของตัวถังรถคันนี้นะครับในส่วนของนี่ครับคานด้านหน้านะครับแก้มข้างและเม็ดอาร์ครับยังเป็นของเดิมอยู่นะครับน็อตทุกตัวเนี่ยไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับที่เป็นมอกก็ยังอยู่นะครับอยู่ครบเลยแล้วก็แผ่นเพจครับที่บ่งบอกสเปคของรถคันนี้ก็ยังเป็นแผ่นเพจเดิมอยู่นะครับถัดมาในส่วนของนี่ครับแผ่นกันความร้อนครับก็จะเป็นก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับไม่มีขาดยุ่ยนะฮะเอาละครับต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ขนาด สองพันแปดร้อย ซีซี คันนี้นะครับเหมาะสำหรับที่จะบรรทุกสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆนะครับอีกทั้งยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะครับซึ่งพี่ตีบอกตรงๆเลยว่าพี่ตีเองเนี่ยก็ใช้รถรุ่นนี้นะครับในการขนย้ายบิ๊กไบค์ด้วยเหมือนกันครับ ถัดมาในส่วนของด้านท้ายรถครับก็จะมาพร้อมกับตู้ทึบนะครับซึ่งวัสดุเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมนะครับต้องบอกว่าสามารถที่จะเปิดปิดนะครับได้อย่างง่ายดายนะครับ นะครับแบบนี้ครับ ในตัวของด้านในครับก็จะบุด้วยนะครับไม้อัดนะครับต้องบอกว่าเพื่อการกระแทกนะครับแล้วก็ตัวตู้เนี่ยนะครับมีความสูงนะครับถึงสองเมตรสิบนะครับซึ่งมาพร้อมกับไฟเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านหลังด้านบนด้วยนะฮะต้องบอกว่า ตัวตู้เนี่ยเหมาะสำหรับที่จะใช้ขนสัมภาระนะครับที่เป็นสิ่งของที่เราไม่ต้องการให้แบบว่าโดนแดดอ่ะโดนแดดโดนฝนนะครับซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วอาชีพพี่ตีคือซื้อขายรถบิ๊กไบค์จะบอกว่าเหมาะมากๆสำหรับตู้แบบนี้ในช่วงแล้วในส่วนของความสูงเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้การขึ้นลงรถเนี่ยง่ายขึ้นด้วยนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้สภาพเนี่ยพร้อมใช้งานจริงๆครับ เอาวินมายกบันไดมาได้เลยมา มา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 พลาดเลยนั่นแหละถูกต้อง วินอย่าลืมนะอย่าต้อง เอานี่เอาเชือกรัดให้พี่ด้วยมันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวลื่นแน่เออ ถูกต้อง นั่นแหละมา โอ้นี่มีมีมีกันลื่นด้วยเหรอ <laughs> แล้วเนี่ยครับคืออาชีพพี่ตีครับอ่ะลุย ดีนะแม่งไม่ลื่น ถัดมาในส่วนของด้านในรถกันบ้างนะครับรถคันนี้ส่วนใหญ่ต้องบอกเลยว่าเป็นระบบแมนนวลนะครับแทบทั้งหมดแต่นะครับทาง Toyota ยังให้ระบบไฟฟ้ามาครับก็จะเป็นนี่ครับ กระจกอ่านี่ครับตัวกระจกไฟฟ้าครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วก็กระจกมองข้างนะครับสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็ปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับอีกทั้งยังมีระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้ด้วยนะครับในส่วนของตัวด้านหน้าคอนโซลครับคันนี้ครับก็ให้แอร์แบ็กมาถึงสามลูกสามตำแหน่งก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัยนะครับแล้วก็ที่น่องนะครับด้านล่างนะฮะแล้วก็ในส่วนของนะครับคอนโซลด้านบนนะครับ นะฮะอีกอีกหนึ่งตำแหน่งรวมเป็นสามตำแหน่งนะครับและที่สำคัญครับรถคันนี้ครับเลขไมล์ครับวิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นครับในตัวของอ่าหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยก็ยังเป็นระบบแมนนวลอยู่นะครับต้องบอกว่าสามารถที่จะดูมาตรวัดแล้วก็การทำงานต่างๆของตัวรถได้อย่างง่ายดายเลยนะครับแล้วถัดมาครับรถคันนี้ครับมีโหมดการขับขี่ได้ถึงสองโหมดด้วยกันนะครับก็คือ Eco Mode นะครับแล้วก็ Power Mode นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการขับขี่แบบประหยัดนะครับก็สามารถที่จะเลือกกดปุ่ม Eco Mode นะครับหรือว่าต้องการพละกำลังในการขับขี่นะครับก็เลือกกดปุ่มนะครับ Power Mode นะครับรถคันนี้ครับมาพร้อมกับเกียร์ห้าสปีดนะครับ ถัดมาครับในส่วนของฟอนต์ด้านหน้านะครับซึ่งเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับซึ่งสามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ ฟังเพลงนะครับในส่วนของพวก เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้ตามปกตินะครับระบบแอร์ จะปรับใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับและที่สำคัญครับรถคันนี้ครับเบาะนั่งเนี่ยเป็นแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับสามารถที่จะปรับแยกได้อย่างอิสระนะครับต้องบอกว่าลักษณะเหมือนรถรถยนต์นั่งทั่วไปพูดง่ายๆว่าเหมือนรถเก๋งมากๆครับมีที่วางแขนนะฮะแบบนี้ครับแล้วก็สามารถเปิดมาใส่สัมภาระตรงนี้ได้นะครับคันนี้ก็เป็นเบรกมือนะครับซึ่งสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย นะครับในส่วนของเบาะคู่หน้าต้องบอกเลยว่าในรถรุ่นอ่าในรุ่น สองจุดแปด เจ เนี่ยตัวเบาะนะครับที่เป็นเบาะคนขับเนี่ยสามารถที่ปรับสูงต่ำได้ด้วยนะฮะนะครับไม่ใช่ว่าแค่เดินหน้าถอยหลังนะครับสามารถปรับสูงต่ำได้ซึ่งในในตัวเบาะที่เป็นเบาะนั่งผู้โดยสารเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะปรับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะด้านหน้าเนี่ย มาพร้อมกับมาพร้อมกับเบาะผ้านะครับลายสีสันสวยงามนะครับแล้วก็ทรงเบาะเนี่ยโอบรัด ทำให้การขับขี่เนี่ยสามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้นเอาละครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo สองจุดแปด J Plus คันนี้ครับต้องบอกเลยว่ารถรุ่นนี้นะครับในท้องตลาดณตอนนี้นะครับถือว่าค่อนข้างมีน้อยนะครับแล้วก็หายากนะครับและที่สำคัญครับรถคันนี้ครับเลขไมล์เนี่ยวิ่งกันเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองครับต้องบอกว่าสภาพเนี่ยพรีเมียมสุดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ตีบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ตามนะครับถ้าอยู่ที่ร้าน Thunder Auto Garage นะครับพรีเมียมทุกคันแน่นอนนะฮะแล้วตอนนี้ครับรถคันนี้นะครับพี่ตีเปิดราคาครับไว้อยู่ที่ สี่แสนเจ็ด หมื่นเก้าพัน บาทครับและณตอนนี้เนี่ยพี่ตีมีโปรโมชั่นครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าครับที่ต้องการนำรถคันนี้นะครับไปประกอบอาชีพพี่ตีให้เลยครับโปรโมชั่นครับ เอาเลยครับฟรีน้ำมันครับเต็มถังเลยนะฮะก็ในส่วนของรายละเอียดตัวรถครับก็ทุกท่านก็สามารถที่จะชมนะครับเลือกชมได้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าต้องการติดต่ออ่าหรือว่าต้องการจะติดต่อทีมงานเราก็สามารถที่จะ add ไลน์นะครับแล้วก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยครับนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ตีต้องบอกเลยว่าขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับแล้วก็อยากจะฝากนะครับผลงานนะครับแล้วก็รถดีๆแบบนี้นะฮะให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะครับสำหรับรถคันหน้าเราจะมีรถอะไรมารีวิวก็ขอให้ทุกท่านครับรอติดตามชมด้วยครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ร้านเรานะครับมีบริการรับแลกเทิร์นรถยนต์รถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับพร้อมบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศครับที่สำคัญครับเรามีบริการขนส่งทั่วประเทศครับโดยทีมงานมืออาชีพครับผม สุดท้ายนี้ครับพี่ตีนะครับขอฝากทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับช่อง Thunder Channel ของเราด้วยนะครับที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสำหรับคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ